ฝึกจำเรื่องดีไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนให้กำลังใจแก่พวกเราได้ทั้งสิ้น และขอบคุณเรื่องเหล่านั้นเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า ปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ หันมาโฟกัสสิ่งดีๆ แม้เล็กน้อยแต่ละวัน เพื่อเพิ่มพลังจัดการวิกฤตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีกันย์ และลัคนากันย์ก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวกันย์ เป็นช่วงเวลาของการพัฒนาและความก้าวหน้าที่จับต้องได้ ไพ่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในจังหวะที่เหมาะกับการลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นงาน การเรียน หรือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก่อนหน้านี้ ทุกอย่างกำลังเริ่มเห็นผลจากความตั้งใจของคุณ เป็นช่วงที่พลังแห่งความพยายามจะตอบแทนกลับมาอย่างงดงาม พลังแรกของสัปดาห์มาจากไพ่แปดเหรียญ ซึ่งเป็นไพ่แห่งการฝึกฝน ความขยัน และความมุ่งมั่น ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างผลงาน หรือสะสมทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคต ช่วงนี้อาจดูเหมือนงานเยอะ แต่เป็นงานที่ทำให้คุณเติบโตอย่างแท้จริง ไพ่ยังสื่อถึงพลังของความรักในสิ่งที่ทำ หากคุณทุ่มเทเต็มที่ในตอนนี้ สิ่งนั้นจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในวันข้างหน้า กลางสัปดาห์ ไพ่สามเหรียญได้เข้ามาเสริมพลังแห่งความร่วมมือ และการได้รับการยอมรับ ไพ่ใบนี้พูดถึงการทำงานเป็นทีม การสื่อสารที่ดี และการสร้างผลงานที่โดดเด่นจนมีคนเห็นค่า คุณอาจได้รับคำชมจากเจ้านาย หรือได้รับโอกาสในการขยับขยายหน้าที่ ไพ่ยังบอกถึงพลังของความเป็นมืออาชีพ ชาวกันย์ในสัปดาห์นี้จะดูโดดเด่นเป็นพิเศษในสายตาคนรอบข้าง เพราะความตั้งใจและความละเอียดของคุณกำลังเปล่งประกายออกมา และเมื่อถึงปลายสัปดาห์ไพ่ The Chariot ปรากฏขึ้น เป็นไพ่แห่งชัยชนะ การควบคุมทิศทางชีวิต และการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่สามารถผลักดันเป้าหมายให้สำเร็จได้จริง ๆ แม้จะมีอุปสรรคหรือความลังเล แต่พลังในตัวคุณตอนนี้แข็งแรงพอที่จะขับเคลื่อนทุกอย่างไปในทางที่คุณตั้งใจ ไพ่ยังสื่อถึงการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก หรือการตัดสินใจที่นำไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิตอย่างเด่นชัด เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้ง สาม ใบ คือ แปด เหรียญ สาม เหรียญ และ The Chariot ไพ่ชุดนี้กำลังบอกกับชาวกันย์ว่า ความสำเร็จในสัปดาห์นี้มาจากความตั้งใจและความพยายามล้วนๆ ทุกสิ่งที่คุณลงแรงไว้อย่างต่อเนื่องกำลังเริ่มออกดอกออกผลอย่างมั่นคง ไพ่ยังย้ำว่า คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ แค่ทำอย่างมีระบบและมั่นใจในตัวเอง ชัยชนะที่กำลังจะมาถึงนี้ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะคุณคู่ควรกับมันอย่างแท้จริง ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆไว้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการทำนายแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ